สวนหัวใจเสร็จพักฟื้นนานเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch นะครับท่านหลาย ๆ ท่านเนี่ยกังวลเรื่องการสวนหัวใจว่าหลังทำจะต้องพักฟื้นนานเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ การสวนหัวใจคือการทำทุกอย่างผ่านท่อเล็ก ๆ นะครับ ดังนั้นเนี่ยแผลค่อนข้างเล็ก ถ้าสวนหัวใจเฉย ๆ โดยไม่มีการซ่อมแซมหลอดเลือดเนี่ยหนึ่งถึงสองวันเนี่ยถ้าแผลแห้งสนิทก็สามารถขยับได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อมือหรือขาหนีบเนี่ยก็ถ้าแผลแห้งดีก็สามารถใช้กิจวัตรประจำวันได้อย่างปกตินะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามีการซ่อมเส้นเลือดทำบอลลูนหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะหลีกเลี่ยงการทำงานหนักเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ โดยเฉพาะคนที่หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจยังกลับมาบีบตัวทำงานได้ไม่ดี หรือคนไข้ที่เป็นลักษณะของมาทำฉุกเฉิน เช่นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน พวกนี้ก็อยากให้พักงานหนักประมาณ หนึ่ง เดือนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนในกรณีของบายพาสเนี่ยก็จะก็จะเพิ่มไปอีกประมาณเท่าหนึ่งก็คือประมาณ สอง เดือน เพื่อเพราะว่าบายพาสมันจะมีแผลค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับไหนถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะมีหัตถการที่ทำแผลเล็กลงบ้าง แต่โดยคำแนะนำ general ที่เราผ่าตัดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพักพักฟื้นประมาณ สอง เดือนฉะนั้นสวนหัวใจเฉยๆก็วัน สอง วันนะครับ โดยสรุปถ้ามีการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ถ้าหัวใจหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็จะขึ้นไปที่เดือนหนึ่งเป็นต้นครับ สวัสดีครับ ไม่น่ากลัวเลยเนาะ